บีม โอ้โห ยังกับมาปิกนิกเลย น้องบีมทำอะไรครับ ทำอะไรบอกเพื่อนๆก็เร็ว บอกเพื่อนๆสิทำอะไรอยู่
กินนมดูการ์ตูน
ฮะ โอ้โหดูน้องบีมดิสบายเนอะ สวัสดีนะครับเพื่อนๆน้องบีมตอนนี้น้องบีมก็ นั่งพักผ่อนอยู่นะหลังจากถ่ายทำมาหลายคลิปแล้วรีวิวขนมรีวิวของเล่น ตอนนี้ให้น้องบีมครับพักผ่อนตามอัธยาศัย นี่เป็นสนามหญ้าข้างบ้านของน้องบีมนะครับ นี่เพิ่งตัดปลาบาสเพิ่งตัดหญ้าไปนะ บีมสวัสดีครับเพื่อนๆกันเร็ว
สวัสดีครับ
ดีดีดีดิ โอ้โหสวยงาม
มากินขนมอ่ะ
อยากกินขนม
เอามา
อ่ะขนมมาแล้ว อันนี้ขนมอะไรบอกเพื่อนๆก่อนบีมเรียกถูกปะ เล น้องบีมชอบกินนะเลรสเนี่ยรสโนริสาลายไหนน้องบีมชูให้เพื่อนๆดูหน่อย เลรสอะไรครับนี่ ไหนบีมดูใครอยู่ ดูใครอยู่บอกป๋าเลยดูช่องอะไรอยู่
ดู
ดูใครครับ ดูป่ะ
น้องกาย
บีมดูช่องน้องกายพี่เกตพี่กายอยู่ บีมแบ่งให้เพื่อนๆกินมั้งได้ป่ะ
นำนำนำ
อายเพื่อนๆกินมั่งโอ้โห
นำนำ
ใจดีจริงๆเลย อร่อยไหมครับ อร่อย เด็กๆกินดีป่ะขนมอะฮะ ไปแล้วน้องบีมไปก่อนนะไปแล้วบ๊ายบาย